ครับสวัสดีครับอ่าแฟนๆลูกอีสาน Channel นะครับ มื้อนี้นะครับ อ่าสิพาพี่น้องมา ครับ รู้จักกับการผูกพู่นะครับ ผูกพู่แบบง่ายๆนะครับสิมาสอนเทคนิคและวิธีการผูกพู่ นะครับ อันนี้คือพู่นะครับประมาณยี่สิบถึง เอ่อยี่สิบห้าถึงสามสิบเซนนะครับ เนี่ยประมาณนี้ นะครับ โดยเหยื่อ โดยเหยื่อของเฮาก็สิมีหลากหลายรูปแบบนะครับ อ่ามีทั้งกบกระโดดมีทั้งหนูลากมาซื่อๆนะครับ อ่า อุปกรณ์ของเฮานะครับก็สิมี อ่าสาย นะครับ สายเชือกสาย พี อี นะครับ นะครับ สาย พี อี ของเฮา นะครับเตรียมไว้ นะครับนี่ คีมครับคีมตัด นะครับ วิธีการง่ายๆนะครับง่ายๆสำหรับการผูกพู่นะครับ อ่าตัวนี้ก็สิประมาณอ่าห้าเส้น นะครับพู่ห้าเส้น อ่าวิธีการผูกนะครับเฮาก็สิผูกนี่ ทั้งหลังทั้งหลังนี่อันนี้คือทั้งตูดนะครับ จะให้สั้นนะครับ จะให้สั้น ประมาณเส้นหนึ่ง นะครับประมาณเส้นหนึ่ง นะครับแล้วก็ผูกลงไป โดยการอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งฉีกพู่นะครับ อ่าอย่าเพิ่งฉีกพู่เดี๋ยวสิมา เฮ็ดกับตัวนี้เลยนะครับ กบตัวนี้เลย นะครับ ตัดเสือกเลยครับ พอตัดเสือกเสร็จแล้วนะครับวิธีการของเฮานี่นะครับเฮาต้องคด คดหน้าก่อนนะครับ ม้วนหน้าก่อน นะครับนี่นะครับ ม้วนหน้า หนึ่งรอบนะครับ อ่าม้วนหน้าหนึ่งรอบนะฮะ หลังจากนั้นเฮาก็เอาม้วนที่สอง มาทับไว้ทางหลัง อันนี้ข้างหน้านะครับ นี่ ม้วนทางหน้าจังซี่นะครับ ม้วนที่สองนะครับ เฮาขดมาอีกเป็นสองวง แล้ววงวงที่อยู่ขวามือผมนะครับ วงที่อยู่ขวามือนี่สิเอาไปซ่อนทางหลัง นะซ่อนทางหลัง อ่าซ่อนทางหลังก็สิได้ประมาณนี้ครับ อ่าซ่อนทางหลังนะครับ อย่าไปซ่อนทางหน้าเด้อ นะครับมันสิได้ประมาณนี้ ซ่อนทางหลัง นะครับเงื่อนตัวนี้เฮาผูกครั้งเดียวครับ อ่าเฮาผูกครั้งเดียวบ่มีหลุดครับ อ่า เฮ็ดทีเดียวเลย จวดทีเดียวเลยนะครับ จะได้ประมาณนี้นะครับ ทันบ่ครับ เดี๋ยวบ่ทันเอาไหมเนาะ ครั้งแรกเลยเราม้วนนะครับ นี่เราก็ม้วนม้วนมาทับนี่เนาะครับเนาะ ม้วนมาทับนี่ก็บีบไว้นะครับ ม้วนที่สอง ม้วนที่สองก็คือกันนะครับ แต่ว่าม้วนม้วนที่อยู่ขวามือสิเอาเข้าทั้งไตนะครับ เอาเข้าทั้งไตนะครับ ก็สิเป็นประมาณนี้ นะครับ สิเป็นประมาณนี้ อ่า หลังจากนั้นเราก็เตรียม ชิ้นงานนะครับ หรือกบของเราหรือพู่ของเรา มานะครับ อ่า โดยประมาณอย่างนี้นะครับเนาะ ครับ หลังจากนั้นเราก็เอาเงื่อนของเรานี่แหละ สอดลงไป นะครับ แล้วก็ดึงนะครับ แล้วก็ดึงนะครับ อ่า แล้วก็ดึงนะครับ อ่า ดึงประมาณรอบเดียวครับ แค่นี้เองนะครับ บ่ต้องไปหยอดกาวอีกเลยครับ อยู่คิงนิ่งครับ หลังจากนั้นเราก็ มัด นะครับ อืม เราก็มัด อ่า มัดประมาณรอบหนึ่งก็พอ นะครับ อืม เรียบร้อยครับ เราก็ตัดเลย หลังจากนั้นเราก็ทำการฉีกพู่นะครับ ฉีกพู่ให้มันแตก อ่าเราก็ฉีกพู่ให้มันแตกนะครับ แน่นแน่นอนครับพี่น้องครับ นี่เราก็สิได้ พู่การผูกพู่ที่สวยงามนะครับ เนี่ย โอเคป่ะครับ นะครับวิธีการผูกพู่เนาะ ผูกแบบ ให้มันแตกกระจายเลยครับ งามเลยทีเดียว นะครับ นี่ ก็สิประมาณ ส่ำนี้นะครับการผูกพู่ วันนี้วิธีการ ใส่ตะขอนะครับตะขอเราเฮาสิเฮ็ด อ่า กาดนะครับกาดกันสวะเดี๋ยวสิมาสอน เทคนิคการผูกกาดอีกรอบหนึ่งนะครับ สำหรับการผูกพู่นะครับก็สิประมาณส่ำนี้นะครับคันพี่น้อง อ่าสงสัยก็ย้อน เบิ่งแหน่ก็ได้ครับ กลับไปเบิ่งนะครับในการผูกพู่นะครับผูกพู่ก่อน ใส่ตะขอนะครับมันสิผูกง่ายนะครับ นี่ มันสิผูกง่าย โอเคนะครับเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปต่อไป นะครับในการ ใช้ตะขอผูก ผูกไอ้ กาดกันสวะนะครับ อ่า ครับก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ครูกอบแน่นะครับ อ่า นะครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ